อยากได้รถทำงานพร้อมเงินทำทุนต้องคันนี้ค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกับผมอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์รถมือสองเต็นท์นอบออโต้คาร์นะคะ วันนี้ขอนำเสนอคันนี้เลยนะคะ Isuzu ตอนเดียวค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ มาด้วยเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ ราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุดเลยค่ะถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ตกเพียงงวดละประมาณ หกพัน กว่าเท่านั้นเองค่ะอ่ะ จุดเด่นของน้องคันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ชัดๆเลยนะคะของน้องนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กใหม่คู่หน้านะคะ เป็นขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้เนาะแล้วมาดูคู่หลังค่ะ คู่หลังของคันนี้นะคะ จะเป็นล้อบรรทุกค่ะ ขอบ สิบห้า นะคะรถคันนี้นะคะจะได้ไปพร้อมแม็กใหม่และยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นและ สี่ ล้อไปเลยค่ะอ่ะมาถึงภายในของคันนี้นะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังค่ะ ตัวนี้เป็นหนังเดิมจากโรงงานนะคะ ออกมาแบบนี้เลยคอนโซลนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีวิทยุให้เราฟังนะคะ แล้วก็เลขไมล์ของน้องนะคะ อยู่ที่แสนกว่าเนาะและที่สำคัญค่ะ กระจกคันนี้นะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ อ่ะมาดูในห้องเครื่องคันนี้นะคะ Isuzu ปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ห้องเครื่องของเราใหม่เนียบนะคะน็อตเดิมทุกจุดนะคะมอกของเรายังอยู่นะคะ ข้อมูลนะคะก็เป็นสติกเกอร์ที่ติดเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะน็อตทุกตัวยังไม่ได้ขยับนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อม หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจคันนี้แวะมาชมกันได้เลยค่ะ อยากได้รั้วเราแถมรั้วนะคะ อยากได้ตู้เราแถมตู้ค่ะ บอกมาได้เลย อยากได้รั้วหรือตู้นะคะ และเรายังมีโปรอีกหนึ่งโปรค่ะ ออกรถทันทีเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะคะ สนใจโปรไหนติดต่อหงได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง นะคะ